สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วมาร์คคนบนฟ้านะฮะ วันนี้ผมก็ไม่ได้ขึ้นมาดาดฟ้าที่อู่นานแล้วครับ นี่ก็ มาดูบรรยากาศนะฮะนี่เป็นดาดฟ้านะครับ อู่ก็อยู่แถวพระรามห้านะครับ ก็ พรุ่งนี้ก็หยุดครับไม่รู้จะไปไหนก็ไปไหนไม่ได้ครับเทศกาลสงกรานต์ก็ไม่มีนะครับ ก็ ใครที่ไม่ได้กลับบ้านก็เป็นกำลังใจให้ครับผมก็ไม่ได้กลับนะครับและกับเพื่อนๆร่วมงานก็ไม่ได้กลับครับก็ คิดถึงบ้านก็วิดีโอคอลหาแล้วกันนะครับช่วงนี้ สถานการณ์โควิดก็ยังไม่ดีขึ้น นี่ครับ ผมจะ ให้ดูนะครับว่านี่ยังไงเป็นดาดฟ้ามันอยู่บนดาดฟ้านะครับ นี่ครับ เออดาดฟ้าแล้วก็จะมองเห็นนี่อยู่ตรงพระรามห้านะครับ นี่ ไปหมดแล้วครับนี่ นู้นครับ ไปนั่นบ้านจัดสรรเลย ยาวดูครับแหม นี่ครับเป็นดาดฟ้าที่อู่นี่ก็เป็นหลังคาโดมที่อู่นะครับ นู่นนะครับ นี่เคยเห็นไหมครับไอ้ที่เราใช้แสดงหนังเป็นองค์กรอะไรสักอย่างนะครับเวลาแสดงหนังเนี่ยไอ้ตึกกลมๆเนี่ยครับ เนี่ย อันหนังไทยที่ผมจำได้ก็คนคมนะครับ อืม นี่ครับ เดี๋ยวมันองค์กรตะวันฉายครับเนี่ย <laughs> มันมี อยู่ใกล้ๆกันแล้วครับนี่อ่ะ ไม่เป็น เนี่ย สะพานข้ามแยก บางสีทองครับเนี่ย นู้นลงไปนู้นก็จะเป็น จะไปสะพานพระรามห้านะครับ ตรงนี้นี่ก็เป็นหมู่บ้านครับ เนี่ยครับ นะครับ รอบๆก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็ ผมมา ก็อู่ก็ย้ายมาจาก แครายนะครับแต่ก่อนก็อยู่แครายที่นี้ก็ ย้ายมาตรงสี่แยกแครายนะครับ มาวันหนึ่งครับหนึ่งทีนี้ก็ย้ายมาอยู่ตรงพระรามห้านะครับ ทำรถ ผมก็มาอยู่นี่ประมาณ จะเจ็ดปีนะครับ จะเจ็ดแปดปีก็ไปทหารสองสองปีนะครับตอนติดทหาร ก็คือมาอยู่ มาอยู่ตั้งแต่ตัวตรงอู่นี้ยังไม่สร้างนะครับ ยังไม่ซื้อที่อะไรก็อยู่ตั้งแต่อยู่แครายนะครับ มากัน ก็ซ่อมทุกอย่างนะครับ ใครสนใจ ก็ โทรสอบถามได้นะครับ เจ๊ปุ้ยครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด แปด สาม นะครับ เบอร์โทร ใครที่ดูแล้วอยู่แถวพระรามห้าหรืออยู่ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ไฟแดง แยกบางกรวยแล้วก็ ติดไฟแดงหน้าโลตัสพระรามห้าแล้วก็ เลี้ยวซ้าย เข้ามานะครับ ประมาณสองร้อยเมตร เห็นหลังคาเขียวๆแบบนี้เลยครับ ก็มาเลยครับ ก็ทำ ช่วงล่างทำสีตัวถัง โอเวอร์ฮอนเครื่องแหลกอย่างนี้ทำทุกอย่างครับ ใครสนใจแม้แต่สั่งอะไหล่นะครับเปิดจำหน่ายอะไหล่ของ Honda นะครับ จากศูนย์เลยนะครับนี่นี่ผมก็ไม่ได้ตัดครับ ร้านตัดผม ไม่เปิดครับสงสัยโควิด เสร็จนู่นนะครับนี่ พอโควิดสถานการณ์ปกติคงเป็นพระฤาษีครับตอนนี้ อ๋อ ตอนผมมาอยู่นี่แรกๆผมมาตั้งแต่อายุสิบเก้าย่างยี่สิบนะครับ เป็นครั้งแรกที่ผม มาใช้ชีวิตกรุงเทพคนเดียวนะครับตอนนั้น ไม่ใช่คนเดียวเดินทางมาคนเดียวนะครับ ก็คือกลับไปอยู่บ้านแล้วก็ เนจะมาอยู่นี่ก่อนนะครับ อืมที่ว่าผมโทรมาให้นีว่าที่นี่เขารับสมัครงานไหมอะไรเจ้านายรับสมัครไหม ก็มา ผมไม่เคยเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวครับไกลๆคนเดียวเลยจน ครั้งนั้นครั้งแรกในชีวิตครับโทรหานี่ก็นี่บอกว่าถ้าลงหมอชิดมาแล้วก็ ไปยืนรอตรงที่แท็กซี่มารับคนนะครับแต่ไม่ต้องขึ้นแท็กซี่เดี๋ยวเขาจะขับรถไป ไปรับ นะครับสำหรับนี้แรกๆที่ผมมาผมก็โอเคตกลงกันมาก็นั่งรถมา จนมาถึงหมอชิดประมาณตีห้ากว่าอะไร ผมก็ไปยืนรอตามที่นี่นะครับก็เห็นคนเยอะมาก ผมไม่เคยเห็นหมอชิดนี่คนเยอะมากครับโอ้แบบ ผมไม่รู้ว่าจะไปไหนเลยนะถ้า ถ้าผมไม่เจอนีเนี่ยผมคิดว่าผมจะตีตัวรถกลับอ่าเพราะผมไม่รู้จะไปไงผมก็โทรหานีโทรก็มีใครรับนะครับ ก็ยืนรออยู่ตรงนั้นอ่าจน สุดท้ายนีรับโอ้ผมดีใจแล้ว ว่ายังไง เพื่อนก็ต้องมารับเออนี่บอกกำลังขับรถออกมายืนรออยู่ตรงนั้นผมก็ยืนรอมองจนสุดท้ายผมเห็นนี่ขับรถมาตรงนั้นเป็นรถเก๋งทูเดย์คันเล็กๆนะครับ Honda คันสีขาวผมดีใจมากครับตอนนั้นที่เจอนี่ ดีใจ แบบพูดอะไรไม่ถูกครับเออคิดว่าโอ้อย่างน้อย ก็มีเพื่อนแล้วเออแต่ถ้าไม่เจอก็คงแบบโหตีตัวกลับไปไหนไม่เป็นครับผมนี่มาอยู่นี่จะไปไหนไม่เป็นเลยครับ จนทุกวันนี้ผมก็ยังไปไปไม่เป็นนะครับจะไปเป็นก็เนี่ยอยู่รอบๆถนนรอบๆของอู่อะไรเวลาไปลองรถนะครับ อ่า ก็จะไปก็มาอยู่ที่นี่ มากผมก็ไม่ค่อยจะไปไหนนะครับ มาแรกๆก็ไม่รู้อะไรเลยครับ แม้แต่ถอดล้อถอดอะไรถอดไม่เป็นครับล้างลงอะไรนะครับเป็นลูกมือเป็นอะไร ค่อยๆ ศึกษาไป แล้วก็ ค่อยๆจำ แล้วเขาใช้อะไรก็เริ่มจากเช็คเบรกเช็คอะไรทำช่วงล่างทำอะไรมานะครับ อ่า มาอยู่ อาศัยแบบว่าครูรักมักจำเอาครับ เป็น แต่ผมไม่เคยคิดว่าจะมาเป็นช่างเลยนะครับ ชีวิตผม ผมคิดว่าผมจะมาหาทำงานเพื่อรอ การผ่านเกณฑ์ทหาร เพราะว่าแล้วก็จะไปสมัครตามโรงงานโรงงานแถวชลบุรีอะไร โรงงานใหญ่ที่ ถ้าไม่ผ่านเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ยเขาเขาเขายังไม่รับเพราะว่าก่อนที่ผมจะมา มา อยู่ที่อู่เนี่ยผมเคยไปทำงานที่โรงงานสองที่นะครับเป็นโรงงานโคชินทำสีระบายที่สมุทรปราการแล้วก็ที่ปทุมนะครับลาดหลุมแก้วโรงงาน สาม เอ็ม นะครับ เขาอยู่ตรงนั้น ความความฝันผมครั้งแรกก็คือถ้าผ่านเกณฑ์ทหารผมจะไป สมัครแถวชลบุรีโรงงานพวกอะไหล่รถยนต์อะไรอย่างเงี้ยครับ ตามพวกพี่ชายที่ว่าเขาเคยไปแล้วเขาอยู่มาก่อนนี่จะให้เขาฝากให้ แต่พอผมมาอยู่ ตรงเป็นช่างจากไม่เป็นไรเลยจนผมไป เกณฑ์ทหารแล้วก็ติดทหารนะครับ ทหารไปแล้วก็ไปเป็นทหารสองปี ผมผ่านทหารแล้วปุ๊บตอนนั้นพี่ชายก็ถามว่าจะมึงจะมาทำงานที่ชลบุรีไหม เออเขาก็ฝากเพื่อนเขาไว้แล้วว่าจะเข้าโรงงานเนี่ยนี่สุดท้ายผมตัดสินใจว่าไม่ไปครับผมจะกลับมาอยู่ที่อู่ ผมอยากเป็นช่าง จากคนที่ไม่เคยคิดว่าจะเป็นช่างเลยนะครับ ส่วนมาก ทุกวันนี้อัตราช่างมันมันน้อยครับ เชื่อผมนะครับมันน้อย น้อยยังไงคือส่วนมากคนที่เรียนจบมาสายอาชีพ ร้อยละเก้าสิบ ฟังนะครับร้อยละเก้าสิบจะไปที่โรงงานหมดจะไปสมัครที่โรงงานใหญ่ๆไปเป็น ช่างซ่อมบำรุงช่างอะไรทุกอย่างที่จบมานะครับ จะไม่มีว่าจะมาอยู่ตามศูนย์ซ่อมรถน้อยหรือว่า มาอยู่อู่ใหญ่ๆที่ทำงานทำอะไรอย่างนี้ครับแม้แต่ผมเคยเห็นแบบเด็กฝึกงานมาจาก วิไลมาฝึกงานพอฝึกเสร็จปุ๊บสุดท้ายเขาเขาเขาไม่มาทำงานที่นี่เขาก็ต้องไปที่โรงงานหรือไปที่อื่นครับ เพราะว่าอะไร อัตราเงินเงินเดือนของช่างมันน้อยนะครับ ผมพูดเลยว่าเงินเดือนของช่างเนี่ยมันน้อย น้อยกว่าที่ว่าถ้ามาเฉลี่ยกันไปแล้วที่โรงงานถ้าจบระดับปวสหรืออะไรมาเนี่ยหรือวุฒิมหกเนี่ย ถ้าเป็นไปทำที่โรงงานอัตรามันได้มันได้เยอะกว่าแต่ช่างอัตราแบบมันสตาร์ทมาน้อย แล้วกว่ามันจะขึ้นมา ลำบากเป็นช่างลำบากนะครับ หนึ่งแบบ คุณต้องรับความร้อนของรถได้เผื่อลูกค้าขับรถเข้ามาร้อนๆเพื่อจะถ่ายน้ำมันเครื่องไงการถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คของเหลวอะไรเนี่ยมันใช้เวลาเท่าไหร่ คุณก็ต้องทำตามเวลา แม้แต่รถร้อนๆคุณก็ต้องก็ต้องทำเป็นช่างนะครับ หนึ่งแล้วสองมันโสกปรกอยู่แล้วครับ ช่างอ่า มันต้องดำโดนน้ำมันเครื่องโดนอะไรทุกอย่างนะครับ ช่าง อืมเล็บมือเล็บแบบดำแบบโอ้โหก็พยายามดูแลตัวเองนะครับ ถ้าใครแบบ ตอน แม้แต่ตอนเรียนผมคิดว่าก็คงเท่ครับ เด็กช่างนะแต่พอให้มาเป็นช่างจริงแบบโอ้โห มัน มันน้อยครับ ใครมาเป็นถ้าใจใจไม่รักจริง ๆ หรือว่าอยากแต่ดีอย่างหนึ่งก็เวลาเราเป็นช่างก็อาศัยประสบการณ์ พอทำอะไรเป็นแล้วเราอยากจะไปเปิดทำธุรกิจตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครับ อย่าง หัวหน้าผมคนหนึ่งที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันนะครับ ช่างน้อย เขามาเป็นคนที่เอาช่างเนเอาใครมาอยู่เนี่ยครับ สุดท้ายทุกวันนี้ก็ไปเปิดอู่ที่บ้านตัวเองนะครับ อยู่กับครอบครัวก็ทำไป ก็คือเนี่ยครับ ผมก็พยายามปั้นน้องๆไว้ที่อู่ตรงนี้ที่เคยอยู่นะครับ แล้วเขาก็ไป สักวันคนทุกคนมันก็ต้องมีการไต่เต้าขึ้นไปเป็นแบบนั้นนะฮะ เนี่ยครับที่ว่าได้มาเป็นช่างนะครับ มาตรงนี้ สำหรับใครที่เข้ามาชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมด้วยนะครับ ผมช่างมาร์ควันนี้ขึ้นมานั่งเล่นบนดาดฟ้าก่อนนะครับ เดี๋ยวก็ลงไปแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับ